เรื่องมีอยู่ว่า คืนนั้น เป็นคืนสิ้นเดือน วันที่รายงานยอดขาย มีสีเลือด
กลัวจังเลยอะค่ะ
แล้วรายได้ไตรมาสที่2ก็หายวับไปกับตาผม
น่ากลัวที่สุดเลยอะ
หลังจากนั้น ก็มีใบหน้ากลมๆลอยขึ้นมาทีละตัว ทีละตัว ทีละตัว มันคือเลขศูนย์นะ
ยันกลัวค่ะถ้าฟังต่อไม่ได้แล้วเลขศูนย์มันน่ากลัวจริงๆเลยนะคะ ไม่สยองอะ
ผมเองก็เหมือนกันครับ วันก่อน ผมไปซื้อขนมจีบมา ผมกะไว้ว่าจะเอาไปใส่ไว้ในตู้เย็นเพราะว่าวันต่อไปผมทำโอทีอยู่ดึกกลัวหิว ผมเขียนชื่อติดกล่องโฟมไว้ว่าโชค พอตกดึกมาผมเปิดตู้เย็น ผมเจอแต่กล่องโฟมเปล่า แล้วชื่อของผมมันก็หายไป เท่านั้นยังไม่พอ
จะช็อกอยู่แล้วนะคะ
ผมแอบเปิดกล่องโฟมออกมา ขนมจีบก็หายไปด้วย
โอ้ย
จีบหายขนมจีบหาย
คุณโชคครับ คือมันติดอยู่กับฝาอีกด้านหรือเปล่าครับ
ใช่
แกยังกลัวแล้ว
ทำอะไรกัน
เสียงเหมือนคุณเทพ แต่แกไม่ใช่เทพหรอก แกมันคือปีศาจ อยู่หลังผมไว้ พนมมือ โอมอนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปติยาอปติเทเทคืออปติโทอปติ
ตืดตืดตืด
ไป แสบตาจังเลย โอ้โหนึกว่าใคร บุรุษหนุ่มรูปงามนามว่าเทพนี่เอง
ทำอะไรกัน ฮะนี่พวกคุณทำอะไรกันเนี่ยฮะ มาประชุมอะไรตัวเลขสีเลือดสีแรกสีอะไรเนี่ยแล้วมาปิดไฟปิดแอร์ปิดทุกอย่างเลยแล้วประชุมรู้เรื่องกันไหมเนี่ยฮะ
คือจริงๆเราก็กำลังทำตามนโยบายที่คุณเทพสั่งเมื่อสัปดาห์ก่อนให้พวกเราปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดกันอยู่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนโยบาย
ครับ
นโยบายให้มาเล่าเรื่องผีเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ครับคือคุณเทพลืมไปแล้วเหรอครับ มันคือนโยบายการประหยัดพลังงานครับผม
ใช่ค่ะถูกต้องอย่างที่น้องโชคว่านะคะพวกเราก็เลยช่วยกันเสนอไอเดียในการประหยัดพลังงานเสนอไอเดียไปเสนอไอเดียมาก็เลยไม่ต้องใช้พลังงานซะเลยอะค่ะ
ใช่ครับก็เลยเกิดเป็นการประชุมมืดอย่างที่เห็นนี่แหละครับผม
จริงค่ะ
ที่ผมบอกว่านโยบายประหยัดพลังงานหมายถึงการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าทุกเม็ดทุกหน่วย แต่ที่พวกคุณทำกันอยู่เนี่ยมันคือการไม่ใช้พลังงานเลย แล้วก็ประชุมกันมืดๆอย่างเงี้ยแล้วก็หายใจก็ไม่ออกแอร์ก็ไม่เปิด แล้วมันจะรู้เรื่องกันไหมเนี่ยมีประสิทธิภาพไหม
ไม่
เอานึกภาพดู คุณหลับตาแล้วคุณนึกอยู่ นึกถึงเด็กๆที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารอยู่ที่ที่เขาไกลๆที่เขาลำบากอ่ะแล้วเขาไม่มีไฟฟ้าใช้อ่ะคุณคิดดูเขาไม่มีแสงไฟไม่มีแสงสว่างอ่ะเขาจะทำใช้ชีวิตลำบากไหมเรียนหนังสือรู้เรื่องไหมครูจะสอนได้ไหม
โอ้จริงด้วยค่ะ
เนี่ยมันเป็นความมันลำบากอ่ะแต่เราพวกเราโชคดีมากไงที่มีสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย เอ้าเขามีนโยบายในการประหยัดพลังงานและสิ่งแวดล้อมอ่ะ
โอ้โห
เขาก็เลยว่าไปส่งมอบแผงโซลาร์เซลล์ให้กับน้องๆตามโรงเรียนต่างๆถึง 22 แห่ง
โอ้ ใจดีมากเลย
แล้วน้องๆมีแสงสว่างตอนนี้คุณคิดดูความสุขมันจะมาขนาดไหนเขาได้เรียนหนังสือ
จริง
เขาอ่านหนังสือได้คุณครูก็สอนหนังสือได้
นั่นแหละ
ปรบมือ ปรบมือเนี่ยครึ่งหนึ่งให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกครึ่งหนึ่งผมมอบให้พวกคุณนะครับ ไม่ต้องตกใจครับ คือผมต้องบอกตรงๆนะถึงแม้พวกคุณเนี่ยจะประหยัดพลังงานกันแบบผิดๆอ่ะแต่พวกคุณก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะประหยัดพลังงานถึงแม้ว่ามันจะผิดทางแต่พวกคุณก็มุ่งไป ก็เดี๋ยวเราทำให้มันถูกซะประหยัดพลังงานไม่ใช่ไม่ใช้พลังงาน แล้วไม่ต้องกลัวบริษัทของเราเนี่ยตอนนี้ดำเนินตามสำนักงานสลากเลยผมสั่งแผงโซลาร์เซลล์มาติดเต็มหลังคาเลย
สุดยอดเลย
จ้างช่างมาติดแบบมืออาชีพ
โอ้ บอสดีที่สุดเลยตั้งแต่มีบอสมาคนนี้คือที่สวยอะค่ะ
เฮ้ยอ้าวอะไรวะ เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
คุณเทพครับคุณเทพ
เอ้าเป็นไงเราพอป้อมเรียบร้อย
ยังไม่เสร็จครับ
เอาทำไมอะ
มันช็อตผมก่อน
โอ้
นี่อะไรกันคะสุดท้ายเนี่ยให้บอสป้องไปจัดการเรื่องไฟเหรอคะทำไมแย่ขนาดนี้อยากจะจัดการเรื่องไฟยังไงถ้าเป็นพูดดีตอนเข้ามาเหมือนผีเจาะปากมาพูดว่าคนนั้นว่าคนนี้โอ้ยแย่ที่สุดเลยอะค่ะเป็นบอสอะไรอย่าง
เดี๋ยวนะฮะ คุณแตงอ่อนครับ
อารมณ์เสีย
คุณแตงอ่อนฟังผมด้วยครับคุณแตงอ่อน